สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่ๆทุกคน คิดถึงนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับทุกๆคลิปที่พี่ๆเพื่อนๆน้องๆ ทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามากันวันนี้ คือวันนี้นิ่มมีอะไรจะมา มาแจ้งข่าวดี แล้วก็มาขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านนะคะที่ อ่าเป็นกำลังแรงใจ ที่ทำให้นิ่มมีวันนี้นะคะ คือ สิ่งนี้ มาถึงจุดหมาย มาถึงจุดที่ทุกคนใฝ่ฝัน เป็น เป็นสิ่งที่ นิ่มก็รอคอยเหมือนกัน ไม่คิดว่าตัวเองจะมาถึงวันนี้ได้นะคะ ครั้งแรกที่เข้ามาทำ พี่ ชายบอกว่า อย่าให้นึกถึงมันมาก ทำไปเพราะความสนุก ทำไปเพราะสิ่งที่เราอยากจะทำ สิ่งที่เราอยากจะถ่ายทอด นิ่งก็พยายามทำให้ดีที่สุด พยายามถ่ายทอดสิ่งที่ตัวเองอยู่กิน อยากจะพาเที่ยว แต่เราโดนสถานการณ์บีบบังคับให้เราไปไหนไม่ได้ เราก็ต้องอาอยู่ที่บ้าน แล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในห้อง อา เหมือนกับเป็นการกักตัวนะคะ คือนิ่มต้องกล่าวคำว่าขอบคุณ ตั้งแต่บุคคลสนับสนุนนิ่มตั้งแต่ครั้งแรกที่เข้ามา ทำ YouTube นะคะ แล้วก็ให้คำแนะนำ ทุกสิ่งทุกอย่างในการขึ้นไลฟ์สด ในการทำ คอนเทนต์หลายๆอย่าง และการทำชั่วโมง การทำเวลา นะคะ ได้พี่ๆน้องๆมาเป็นกำลังใจ มาเป็น หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ในชีวิตที่ตัวเองไม่เคยได้รับได้เจอมาก่อนนะคะ ก็พอมาเจอในสิ่งนี้ มีความรู้สึกว่า เออ โลกโซเชียลมันก็ไม่ได้น่ากลัวไปซะทุกอย่าง ถ้าเรารู้จักแยกแยะออกนะคะ นิ่มก็เลย พยายามทำให้ดีที่สุด และสิ่งนี้ เป็น อะไรที่ ไม่ไม่ไม่คิดไม่ฝันว่าจะจะได้รับในชีวิตของตัวเองเหมือนกันนะคะ เมื่อเช้า เมื่อวานตอนเช้า ก่อนออกไปทำงาน เปิดตู้ เปิดตู้ไปรษณีย์เห็นสิ่งนี้ เชื่อไหมคะว่า นิ่มทำอะไรไม่ถูกอะ่ะ มันความอาการตื่นเต้น มันบอกไม่ถูกจริงๆ นึกถึงทุกคน ทุกนึกถึงเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนที่ให้การสนับสนุน นับตั้งแต่ การมาวิ่งไลฟ์สดทำชั่วโมง การมาขึ้นไลฟ์พูดคุย ร้องเพลง ทำความสนุกสนานให้ กับช่องของนิ่ม ได้มีสีสัน ได้มาทำความรู้จักพี่น้องนิสัยใจคอกัน ได้พูดคุยหยอกล้อกัน และพอผ่านมาถึงจุดที่สอง เป็นจุด เก็บ สะสมเหรียญเพื่อที่จะให้ผ่าน ก็ยังมีน้องๆพี่ๆที่ให้ความสนับสนุน ช่วย จนนิ่มได้รับทุกสิ่งทุกอย่าง แบบรวดเร็ว หลายๆคนอาจจะรอนานมากกว่าจะได้สิ่งนี้ ของนิ่ม ตั้งแต่ผ่านมา มีความรู้สึกว่า ครั้งแรกก็มีความรู้สึกท้อเหมือนกัน แต่ก็ได้กำลังใจของพี่ๆที่ให้มา ว่าอย่าท้อทำต่อไปเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็ได้ นี่แหละค่ะเป็นสิ่งที่ นิ่มก็เลยอ่ะ อย่าไปคิดถึงให้มันมาก อย่าคิดถึงมันให้มากเกินไป ในสิ่งที่ ถ้าเรายิ่งคิดยิ่งคาดฝันในสิ่งนั้นมาก มันก็จะทำให้เราเจ็บ ทำให้เรามีความรู้สึกว่าท้อ ไม่อยากจะทำต่อแต่ถ้าเราทำด้วยความสนุกสนานอ้าววันนี้เราจะทำอะไร ถ้าเรามีคลิปลงทุกวัน เราก็จะไม่โดนอะไรทั้งสิ้นพี่ยูเขาก็จะดูผลงานของเรา ว่าเรามีผลงาน ลงทุกวัน และสิ่งตอบแทนของเรามันก็จะมาได้เร็วมากขึ้นนะคะ ก็นิ่มก็ขอให้กำลังใจ ของนิ่มอันเล็กน้อย ที่นิ่มมีอยู่นี้ แต่มันเต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก ความเต็มใจที่จะส่งให้ กับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่าน แล้วก็ กำลังใจ ของพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่มีส่งมาให้นิ่มด้วย ต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณจริงๆขอบคุณจากใจ นะคะคลิปนี้นิ่มขอจบไว้แค่นี้ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจ และก็แรงกำลังสนับสนุนให้นิ่มมาจนถึงทุกวันนี้นะคะขอบคุณมากๆค่ะ